สวัสดีครับ ผมชื่อพจน์ มีอายุ 43 ปี ผมเคยแต่งงานมาแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในสถานะหย่าร้าง พ่อลูกหนึ่งครับผม ผมอยากจะแนะนำตัวเองให้มากกว่านี้ แต่ด้วยความที่ว่า ผมอยากจะให้ทุกคนได้ลุ้นกันไปว่าชีวิตของผมต่อไปนี้ มีอะไรที่น่าสนใจและสามารถดึงดูดใครสักคน เข้ามาชีวิตของผมได้อีกครั้งหรือเปล่า ผมก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่า ผมจะมีวันนั้นอีกครั้งไหม ผมอยากจะรู้เหมือนกันครับ ต่อจากนี้ผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผมให้ทุกคนได้ฟังกัน ในเรื่องชีวิตประจำวันของผมนี่แหละครับ ผมเป็นชายโสดในสถานะหย่าร้างพ่อลูกติด ซึ่งผมนั้นก็ได้ย้ายมาพักอาศัยอยู่กับแม่ แล้วก็มีพี่ชายของผมอีกหนึ่งคน ที่สำคัญพี่ชายของผมนั้นก็มีลูกติดเหมือนกันครับ เป็นลูกสาว ในสถานะครอบครัวของผม ถ้าจะเรียกว่าเป็นโสดทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้นะครับ พี่ชายของผมก็โสด ผมก็โสด แม่ของผมสามีก็ได้เสียจากไปนานแล้วครับ ถือซะว่าเรื่องราวในชีวิตครอบครัวของผมไม่มีใครได้สมหวังเลย แต่พวกเราก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา 3 คน แม่พี่น้อง มีแต่คนเป็นที่รัก ที่พิเศษไปมากกว่านั้น ก็คอยมีหลานตัวน้อยๆ ก็คือลูกของผมนั่นเองล่ะครับ ที่คอยหยอกล้อเล่น เพื่อผ่อนคลายเหงา ส่วนหลานสาวคนที่เป็นลูกสาวของพี่ชายผม นั่นก็โตเป็นสาวใหญ่แล้วครับ เธอจบม.6 แล้วครับผม หลานสาวของผมได้เติบโตเป็นสาวใหญ่ และได้ทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งได้บ่งบอกเห็นถึงความขยันของหลานสาวได้อย่างชัดเจน ผมเองบางครั้งก็ละอายใจตัวเองเหมือนกัน ที่เห็นหลานสาวทำงาน แต่ตัวเองนั้นยังไม่ได้ทำงานครับ ด้วยชีวิตของผมเสียหลักมาใหม่ๆ ผมเองยังตั้งตัวไม่ได้ ผมเลยมาพักอาศัยอยู่ที่นี่เป็นชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อที่ผมจะมองหาลู่ทาง ให้กับตัวเอง เผื่อมีสิ่งดีๆ ใหม่ๆ ที่ผมจะได้เกิดอีกครั้งครับ ไม่ว่าผมจะเดินหรือจะนั่ง หรือจะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนก็ตามแต่ ผมบอกเลยนะครับว่า สาวๆพร้อมเปย์ผมได้ทุกเมื่อ เมื่อเห็นหน้าผมทุกครั้งไป ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องหน้าตาของผมครับ หล่อจนสามารถดึงดูดใจผู้หญิงได้เลยทีเดียว นี่คือเป็นส่วนหนึ่งสำคัญของผมเลยแหละครับ ที่ผมคิดว่าตัวเองจะหาทางออกให้กับตัวเองได้ง่ายที่สุด ผมอยากจะเกิดตอนไหนก็ได้ ในช่วงเวลาที่ผมกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ที่บ้านแม่ของผมนั่นเอง ในหมู่บ้านของผมนั้นใหญ่มาก มีพันกว่าหลังคาเรือนได้ครับ ซึ่งผมสามารถขับรถไปไหนมาไหนได้ มันเป็นท้องถิ่นเดิมของผม ที่ผมเคยสัมผัสมาตั้งแต่เด็ก อะไรอะไรมันก็ง่าย ที่สำคัญผู้คนแถวบ้านๆ ก็มักจะรู้จักผม เป็นส่วนใหญ่ ผิดต่างกับผมที่ผมนั้นรู้จักเป็นบางคน อยู่มาวันหนึ่ง พี่ชายของผมเกิดชวนผมไปทำงานด้วย ทำให้ผมดีใจมากๆ ที่ผมว่าผมจะได้งานทำแล้ว และสามารถเอาชีวิตรอดได้ในหมู่บ้านเกิดของผมนี่เอง ถ้าผมมีงาน สิ่งดีๆ ก็ตามมาใช่ไหมล่ะครับ เมื่อผมได้เริ่มทำงานกับพี่ชายไปสักระยะหนึ่ง ก็ทำให้ผมเริ่มมีเงินทองใช้ และเริ่มมีเงินทองเก็บเป็นของตัวเอง ลูกของผมก็พลอยได้เงินจากผมไปใช้ได้อย่างสบาย ในตัวผมเองก็เริ่มรู้สึกว่าผมจะมีหน้ามีตาอยู่ในสังคม ผมมีรายได้ให้กับครอบครัว ผมรู้สึกว่าผมได้เกิดใหม่อีกครั้ง บุญคุณครั้งนี้ เพราะพี่ชายของผมแท้ๆครับ ผมจึงพยายามทำงานและอดทน สู้กับปัญหาชีวิตของตัวเอง ซึ่งมีพี่ชายของผมเป็นแบบอย่างอยู่แล้ว ผมเริ่มค้นคว้า หาสิ่งดีๆ หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่มาตลอด ในระหว่างที่ผมทำงานอยู่ และแล้วผมก็ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งผมจะได้ไปเจอกับป้าคนสวยคนหนึ่งครับ อายุของป้าคนนั้น ให้ผมเดา อายุแกประมาณ 48 ปีได้ครับผม ผมไปเห็นแกกำลังขายไก่ย่างส้มตำอยู่ ผมมีความรู้สึกที่อยากจะกินส้มตำมากๆ ด้วยนิสัยใจคอของผมแล้วก็มักจะชอบกินส้มตำอยู่บ่อยๆ เช่นกันครับ บวกกับมีไก่ย่างเข้าด้วย ยิ่งเข้ากันดี คุณป้าคนนี้ขายของถูกใจผมมากครับ แกขายของถูก ราคาจับหยิบต้องได้ เป็นกันเองตลอดเสมอมา แกขายไก่ย่างส้มตำอยู่สี่แยก กลางหมู่บ้านของผมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นคุณป้า วัยไม่ได้แก่สักเท่าไหร่ แต่ผมก็เรียกแกว่าป้าไปแล้ว เพราะผมได้ยินข่าวมาว่า แกอายุมากกว่าผม ตั้ง5 ปีครับ ผมเองก็ไม่ได้ซีเรียสกับอายุของแกสักเท่าไหร่ เมื่อผมเห็นแกตั้งใจขายของแบบนี้ มันก็ถูกใจผมแล้วครับ สิ่งที่สำคัญ มีคนพูดให้ผมฟังว่า ป้าคนนี้ยังไม่มีแฟน ในสถานะของแกก็หย่าร้างมาก่อนแล้วเช่นกันครับ ถึงแม้ว่าแกจะมีลูกสาวติดมาด้วย แต่ลูกสาวของแกก็ไม่ได้สร้างภาระอะไรให้กับแกหนักมากมาย แถมลูกสาวของแกได้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ คอยส่งเงินมาให้กินในทุกๆเดือน เห็นป้าเป็นแบบนี้ ป้าก็มีเงินเดือนกิน แถมมีอาชีพเป็นของตัวเอง ทำให้ผมถูกใจ แล้วอยากจะไปกินส้มตำไก่ย่างของแกทุกๆวันครับ ก่อนที่ผมจะไปทำงานในทุกๆเช้า ผมก็แวะซื้อไก่ย่างของแก กับข้าวเหนียว ไปกินในระหว่างทางอยู่ทุกวัน ในช่วงนั้นผมแอบติดใจไก่ย่างของแกโดยที่แกไม่รู้ตัวครับ ป้า ชื่อป้าละมุนครับ ป้าจะชอบยิ้มให้กับผมในช่วงเช้าๆก่อนผมจะไปทำงาน ในระหว่างที่ผมได้ไปซื้อไก่ย่างนั่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในความรู้สึกของผม ในระหว่างที่ผมทำงานในทุกๆวัน ผมรู้สึกว่าผมจะคิดถึงป้าละมุน อยู่ตลอดเรื่อยมา จนผมไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงานเลยครับ ผมเที่ยวแต่คิดถึงส้มตำของแก และอยากจะแวะมาอุดหนุนแกทุกวันทุกวัน เมื่อผมมีเงินใช้จ่ายพอตัวแล้ว ผมก็รู้สึกว่าผมจะทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่มีใครมาว่าผมได้อีก เมื่อป้าเห็นผมไปทำงานทุกวัน แล้วป้าเองผมก็รู้สึกว่าแกจะเห็นผมได้มีงานมีการทำ แล้วผมไปทำงานทุกวัน แกคงจะเห็นความขยันของผมมาก อย่างแน่นอนครับ เมื่อผมเลิกงานกลับมาตอนเย็น บางวันผมก็เห็นแก เปิดร้านอยู่ที่สี่แยกกลางหมู่บ้าน อยู่เลยครับ บางวันผมก็ไม่เห็น ถ้าวันไหนผมไม่เห็น แกเปิดร้านอยู่สี่แยกในตอนเย็นๆ ผมก็คิดว่าแกได้ขายของไปหมดแล้ว วันนั้นแหละครับ แกขายดีมาก มันก็อยู่ในหัวของผมเหมือนเดิมละครับ ผมคิดถึงแกตลอด ไม่ว่าวันไหนที่ผมเห็นหรือไม่เห็นก็ตามแต่ แล้วมันก็อยู่ในใจผมมา ผมกลับมาบ้าน มาหาแม่ผม มาหาพี่ชาย หาลูกของผม ผมกลับบ้านมาพักผ่อน กับครอบครัวของผมในช่วงเย็นๆทุกๆวัน หลังเลิกงาน ผมก็มีดื่มบ้างกับพี่ชายครับ แล้วลูกชายของผมก็รู้จักกาลเทศะด้วย ในเรื่องของผู้ใหญ่ ลูกของผมก็รู้จักแยกแยะ เด็กก็อยู่ส่วนเด็ก ผู้ใหญ่ก็อยู่ส่วนของผู้ใหญ่ จนแม่ของผมนั้น รักและเอ็นดูลูกชายของผม หวงแหนอย่างกับแก้วตาดวงใจ อย่างกับลูกชายคนหนึ่งเลยล่ะครับ ผมเองก็ภูมิใจและรักแม่ของผมมาก ที่แม่ผมยังให้โอกาสผมอยู่เสมอ ไม่ว่าผมจะกินจะนอนจะทำงานจะรักใคร แม่ของผมก็ไม่เคยห้ามปราม แล้วคอยมองผมว่าถูกอยู่เสมอครับ ถึงแม้ว่าผมจะรู้อยู่แก่ใจว่าผมทำผิดก็ตามแต่ แต่ด้วยความสำนึกในบุญคุณของแม่ ผมก็รู้แล้วว่าท่านพร้อมที่จะเข้าข้างผมเสมอ ในช่วงตอนเย็นๆหลังเลิกงาน ผมก็ดื่มกับพี่ชายของผม ผมไม่รู้หรอกว่าพี่ชายของผมมีนิสัยเจ้าชู้เหมือนผมหรือเปล่า อันนั้นผมก็ไม่กล้าถามสักเท่าไหร่ แต่ในมุมมองของผมที่ผมเคยไปทำงานกับพี่ชาย ผมไม่เคยเห็นพี่ชายมีนิสัยเจ้าชู้ และนอกลู่นอกทางคิดจะมีหญิงอื่นใด ผมคิดว่าพี่ชายเหมาะกับเป็นพ่อของหลานสาวของผมมากครับ ส่วนผมเองก็อยากจะเกิด อยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับคนคนอื่นเขา ผมจึงหาเวลาหาโอกาส อยากจะมาเจอป้า คนที่ผมได้เล็งไว้อยู่ทุกวันทุกวัน ผมรู้จักบ้านป้าคนนั้นครับ บ้านของป้าคนนั้นอยู่อีกหมู่หนึ่ง ซึ่งทิ้งระยะห่างจากบ้านของผมประมาณ 200 เมตรได้ครับ ถ้าผมจะไปหาป้าอยู่ที่บ้านก็เป็นเรื่องสบายมากเลย แต่ผมก็อยากจะใช้ช่วงเวลาให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะดูใจป้าคนนี้ให้ดีซะก่อน เพราะผมเองก็ไม่อยากจะพลาดอีก ด้วยความที่ผมเคยเจอมาก่อนแล้ว ป้าเองก็คงจะเช่นกันกับผมนี่แหละครับ คงจะระมัดระวังตัวเองมากเหมือนกัน ในวันที่ฝนตกรินปรอยๆ ผมไม่ได้ไปทำงานในช่วงเช้า ป้าเองก็ไม่ได้มาขายของอยู่สี่แยกกลางหมู่บ้านเหมือนเดิม เพราะจากฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจ พี่ชายของผมพาหยุดงาน วันนั้นผมหยุดงานทั้งวันเลยครับ ฝนก็รินปรอยๆ และบรรยากาศก็ดีซะด้วย ด้วยความที่ผมเป็นชายโสด เหงา ไม่มีเพื่อนคุย ผมเลยคิดถึงป้า วันนั้นผมคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ทำให้ผมไปหาป้า ถึงบ้านเลยครับ และผมก็ได้ไปเจอป้าละมุนคนสวย ที่ผมอยากจะคุยด้วย อย่างใกล้ชิดแบบนี้มานานแล้วครับ ป้าละมุนเมื่อเห็นผม ไปด้ำๆมองๆอยู่ที่หน้าบ้าน ป้าละมุนก็ได้เปิดประตูให้กับผม พร้อมกับถามผมว่า มาทำอะไรเหรอ ผมก็ได้ตอบป้าไปว่า ผมอยากจะมาดูว่าป้าขายของอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ ผมเห็นฝนตกรินปล่อยๆ ผมใช้คำตอบ แกล้งความเขินอายของตัวเองไป แต่จริงๆแล้ว ผมรู้ว่าป้าหยุดขายของ ส่วนป้านั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่การพิจารณา และสังเกตผมออกเท่านั้นเอง เมื่อผมบอกป้าไปอย่างนี้ ป้าละมุนก็เลยตอบผมกลับมาว่า ฉันไม่ได้ขายของหรอก วันนี้ฝนตก ฉันไม่ได้ไปตลาดนะ พอผมได้ยินป้าตอบกลับมาแบบนี้ ผมก็ทำเป็นเหมือนว่าผมเสียความรู้สึกไปนิดนึง ผมทำหน้าตา แบบงงๆ เซ่อๆ แล้วเดินกลับบ้านไปอย่างคอตก แต่เมื่อผมหันหลังเดินกลับบ้านเท่านั้นล่ะครับ ผมก็คิดอยู่แล้วว่าป้าคงจะเรียกผมกลับมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พจน์อย่าเพิ่งไป ป้าละมุนรู้จักชื่อผมตั้งนานแล้วครับ ผมลืมบอกไป เมื่อป้าละมุนเรียกผมกลับมาอีกครั้ง ผมเองก็ดีใจมากอย่างที่สุด รีบเดินกลับอย่างรวดเร็ว ผมรีบเดินเร็วไปหาป้าละมุนทันทีครับ มีอะไรเหรอครับป้า ป้ามีไก่ย่างอยู่ 2-3 ไม้น่ะ เอาไปย่างกินเองไหมล่ะ จะได้อร่อย ผมดีใจมากที่ป้าได้เสนอไก่ย่างมาให้ผม 2-3 ตัว ในใจของผมอยากจะเหมาหมดเลยล่ะครับ แต่ผมเองไม่อยากจะนำไก่ย่างของป้าออกไปจากบ้านป้าตอนนี้ เพราะผมเห็นว่า ฝนมันยังตกอยู่ไม่เหมาะกับการย่างไก่ในช่วงเวลานี้ครับ แต่ผมก็แซงว่าอยากได้ไก่ย่างของป้า จากนั้นผมก็ได้เดินตามหลังป้าเข้าบ้านของป้าไปครับ ป้าละมุนได้ชวนผมเดินเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ฝนกำลังตกรินไปปอย เพราะกลัวว่าผมจะเปียกฝนไปมากกว่านี้นั่นเองครับ ในใจของป้าละมุนไม่ใช่เป็นคนใจไม้ไส้ละกรรม ไม่ใช่เป็นคนใจดำอะไรหรอกครับ ป้าแกออกจะใจดีกับผมมาก และเห็นใจผู้อื่น คนมีจิตใจดีแบบนี้ มันช่างตรงสเปคที่ผมคิดไว้ตั้งนานแล้ว ผมต้องการคนนิสัยแบบป้านี่แหละครับ เมื่อผมมาได้พบเจอป้าแล้ว ผมเหรอ จะปล่อยให้ป้า ออกไปจากอ้อมแขนของผมไปได้ง่ายๆ ในระหว่างที่ผมอยู่ในบ้านป้าเพียงแค่2 คน ป้าก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับป้าให้ผมฟัง ผมเองก็รู้แล้วล่ะครับว่าเรื่องราวของป้าเป็นยังไงมาก่อน แต่ผมก็ต้องฟังเมื่อป้าอยากจะเล่าให้ผมฟัง ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ เขินอายป้าด้วยซ้ำเมื่ออยู่ใกล้ๆป้า ไม่คิดเลยนะครับว่าผมจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ ก่อนที่ผมจะมาบ้านป้า ผมรู้สึกพร้อมเสมอ ที่จะลุกกับป้าคนนี้ แต่พอมาอยู่ใกล้ๆป้าแล้ว ผมกลับรู้สึกอ่อนแอลง ผมอยากจะเข้าถึงป้ามากกว่านี้อย่างบอกไม่ถูก เวลาผมพูด ผมก็ค่อยๆขยับตัวเข้าไปใกล้ชิดป้า เหมือนกับว่า ปากว่ามือถึงนั่นแหละครับ ผมอดใจไม่ไหว ที่จะรู้สึกดีกับป้าไปมากกว่านี้ครับ ผมทำตามใจตัวเอง จนป้ารู้สึกได้ว่าผมไม่ได้คิดกับป้าเป็นแค่ป้าธรรมดาคนหนึ่ง แต่ผมคิดกับป้าเป็นคนรักคนคนหนึ่งครับ ป้าเมื่อรู้ในใจผมว่าผมคิดอย่างนั้นแล้ว ป้าก็เกิดยิ้มให้ผมขึ้นมาทันที เพราะคิดว่าผมจะทำเป็นเล่นๆ ไก่ย่างสามไม้ที่ป้าให้ผมติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ป้าย่างให้ผมกินอยู่ภายในบ้านเลยครับ ไก่ย่างของป้าอร่อยมากครับ ผมได้สัมผัสจากผิวพรรณของเนื้อไก่ แล้วก็หนัง ที่ถูกไฟลุกลาม จนเป็นเงามันเยิ้ม ผมได้กัดเขมือบเข้าเต็มปากของผม มันอร่อย รสชาตินัว แล้วผมชอบมากครับ เวลาหนังไก่ถูกไฟ มันกรอบนอกนุ่มในมากครับ ผมชอบในลิ้มรสไก่ย่างของป้ามากๆ ทำให้ผมติดใจ และอยากกินไก่ย่างของป้าทุกๆวันครับ และแล้วหลังจากที่ผมได้กินไก่ย่างป้าจนอิ่มท้อง ผมเองก็ยังไม่พร้อมที่จะกลับบ้านของตัวเองในตอนนั้น อยากจะอยู่เป็นเพื่อนป้าต่อ ป้าละมุนเองก็ไม่เคยปฏิเสธผมเลยครับ ในเมื่อเห็นผมต้องการอย่างนั้นแล้ว ป้าด้วยความที่เคยเหงาอยู่คนเดียวมานาน ไม่เคยมีใครเข้ามาคบหาป้าแบบนี้เหมือนผมเลย แล้ววันนั้นล่ะครับ ผมกับป้าก็ได้มอบความสุขให้กันซึ่งกันและกัน ผมไม่คิดเลยนะครับว่า ป้าจะตอบรับความต้องการของผม จะรับรักผมได้ง่ายขนาดนี้ เพราะความทะเยอทะยาน ความอยากเกิดใหม่ อยากใฝ่ฝันหาครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองล่ะครับ ขอบคุณป้ามากนะครับ ที่ให้โอกาสผมในครั้งนี้ แล้วผมจะตอบแทนป้าให้ถึงที่สุด จนสุดความสามารถของผมเลยล่ะครับ สวัสดีครับ